เรายังดูแลพ่อบิ๊ก-D2B อย่างดีเหมือนเดิม อบอุ่นหัวใจ อบอุ่นหัวใจแฟนคลับดูแลพ่อแม่บิ๊ก-D2B พาไปโรงพยาบาล เติมเสบียงผูกพันเหมือนครอบครัว มากกว่าแฟนคลับแต่คือครอบครัวอบอุ่นหัวใจเกือบ 20 ปี แฟนคลับดูแลคุณพ่อคุณแม่บิ๊ก-D2B พาไปโรงพยาบาลเติมเสบียง เหมือนที่เคยบอกไว้ว่าไม่ต้องห่วงคนทางนี้ เรียกว่าเป็นกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นและผูกพันกันมากๆสำหรับกัลยาณมิตรของหนุ่มบิ๊ก-D2B ที่แม้เจ้าตัวจะจากไปหลายปีแล้ว ทว่ากลุ่มแฟนคลับยังทำตามคำที่เคยบอกกับบิ๊กไว้ว่า ไม่ต้องห่วงคนทางนี้เพราะจะดูแลคุณพ่ออุดมและคุณแม่ยุพา พ่อและแม่ของนักร้องหนุ่มให้ดีที่สุด ซึ่งระยะเวลาที่ว่าก็ผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้ว กลุ่มแฟนคลับก็ยังผลัดเปลี่ยนเข้าไปดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะซื้อข้าวของเครื่องใช้รวมถึงอาหาร เข้าไปใส่ตู้เย็นให้ท่านทั้งคู่คอยดูแลสุขภาพทำบุญวันเกิด และพาไปโรงพยาบาลด้วย ดังเช่นล่าสุดแฟนเพจ Big D2B Family ระบุว่า เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา พ่ออุดมเข้าโรงพยาบาลตามที่หมอนัดได้พี่เอเพื่อนบิ๊กเป็นคนพาไปจัดการทุกอย่างรวมทั้งอยู่เฝ้าอีก 3-4 วันหลังจากนี้ ในส่วนทางบ้านฝั่งคุณแม่วันนี้ หลับดีมีงอแงเล็กน้อยจะรอคุณพ่อ ทางฝั่งคุณแม่ก็จะเป็นน้องๆเด็กทีมบ้านเข้าไปสลับกันแต่ละวันประกบคู่ กับคนดูแลและคอยรายงานคุณพ่อเพื่อให้คุณพ่อสบายใจ ห่างกันวันเดียว 10 กว่าสายแล้วไม่เกินจริง พ่อเขารักของเขามาก ทางนี้คุณพ่ออุดมได้กลับบ้านแล้วและผลตรวจชิ้นเนื้อออกมาไม่มีอะไรน่ากังวลแข็งแรงดีแล้ว อย่างไรก็ตามทางแฟนเพจยังได้เล่าถึงความผูกพันนี้ว่า พวกเราอยู่กันมาจะ 20 ปีแล้ว บางคนอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรก บางคนเพิ่งได้เข้ามาทีหลังเพราะจากวัยของแต่ละคนในช่วงนั้นๆทำอะไรแบบตอนนี้ไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนก็คือโตๆกันหมดแล้ว สิ่งที่ทำให้ทุกคนยังอยู่ด้วยกันตรงนี้จุดเริ่มต้นเพราะพวกเรามีหัวใจดวงเดียวกัน หัวใจที่รักบิ๊กและที่อยู่รวมกันมายาวนานขนาดนี้ เพราะรักคุณพ่อคุณแม่มันผูกพันกันไปแล้ว เคยบอกกับบิ๊กไว้แบบไหนก็ยังทำตามที่เคยบอกกับบิ๊กไว้ ว่าไม่ต้องห่วงคนทางนี้นะ อาจดูแลได้ไม่ดีเท่าบิ๊กถ้าบิ๊กยังอยู่ แต่จะดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้นะ ครอบครัวบิ๊กบิ๊กของพวกเราอบอุ่นเสมอ ขอบคุณทุกคนด้วยนะ ที่พวกเรามีความรักความรู้สึกดีๆให้กันเองด้วย คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถามว่าได้อะไรจากตรงนี้ที่เห็นได้ชัดสุดคือมิตรภาพที่สวยงาม มันเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมายาวนานมาก มีคนถามว่าขอเป็นแฟนคลับขอเป็นสมาชิกทีมบ้านด้วยได้ไหม พวกเรายินดีมากนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ต้องขอเลยบ้านนี้ยินดี ต้อนรับทุกคนเพราะพวกเรามีหัวใจดวงเดียวกัน รักนะคนบนฟ้า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ